ปาฏิหาริย์หลวงพ่อโต มักแปลงร่างเป็นพระภิกษุชรา เดินออกมาจากโบสถ์ใหญ่บ้าง เล็กบ้าง และห้ามบนบานในเรื่องเดียวกับหลวงพ่อโสธร ตำนานของหลวงพ่อโตแห่งคลองสำโรง แม่น้ำเจ้าพระยา วัดบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ หนึ่งในพระห้าพี่น้องที่พร้อมใจกันลอยน้ำมาจากทางเหนือนั้น มีอยู่องค์เดียวที่ไม่ได้มีพระนามตามชื่อวัด หรือตามชื่อของหมู่บ้าน ที่ชาวบ้านเป็นผู้พบเห็นครั้งแรก แต่พระนามของท่านนั้น ชาวบ้านขนานนามตามพุทธลักษณะของท่านที่มีลักษณะใหญ่โตว่าหลวงพ่อโต ประดิษฐานอยู่ณวัดบางพลีใหญ่ ในอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ประวัติความเป็นมาหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน หลวงพ่อโตได้ล่องลอยเรื่อยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วลอยเข้าไปในลำคลองสำโรง ผู้พบเห็นต่างโจษจันกันไปทั่วถึงปาฏิหาริย์ในครั้งนี้ จึงพากันอาราธนาหลวงพ่อขึ้นที่ปากคลองสำโรง แต่ฉุดดึงเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ ท่านไม่ยอมขึ้น มีผู้มีปัญญาดีคนหนึ่งได้ให้ความเห็นว่าคงเป็นเพราะบุญญาอภินิหารของท่าน แม้จะใช้ผู้คนจำนวนสักเท่าใด ก็อาราธนาฉุดท่านขึ้นบนฝั่งไม่ได้ ควรจะเสี่ยงทาย ต่อแพผูกชะลอกับองค์ท่าน แล้วใช้เรือพายฉุดท่าน ให้ลอยตามลำน้ำสำโรง และอธิษฐานว่า หากท่านประสงค์จะขึ้นโปรดที่ใด ขอให้แสดงอภินิหาร ให้แพที่ลอยมาจงหยุดณที่นั้นเถิด เมื่อประชาชนทั้งหลายได้เห็นพ้องต้องกันดังนั้นแล้ว ก็พร้อมใจกันทำแพผูกชะลอกับองค์ท่าน แล้วใช้เรือพายช่วยกันจ้ำพาย จูงแพลอยเรื่อยไปตามลำคลอง คั้นแพลอยมาถึงบริเวณหน้าวัดพระพราชัย ชนะสงคราม หรือปัจจุบันนี้คือวัดบางพลีใหญ่ใน แพที่ผูกชะลอองค์ท่านก็เกิดหยุดนิ่ง ฝีพายพยายามจ้ำและพายกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แพนั้นก็ได้หาขยับเขยื้อนไม่ ชาวบางพลีถึงกับขนลุกสู้ เห็นเป็นอัศจรรย์ยิ่งนัก ต่างก้มลงกราบนมัสการด้วยความเคารพสักการะ และพร้อมใจกันอาราธนาตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าหลวงพ่อจะโปรดคุ้มครองชาวบางพลีให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขแล้ว ก็ขอให้อาราธนาอัญเชิญองค์ท่านให้ขึ้นจากน้ำได้โดยง่ายด้วยเถิด และก็เป็นที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก เพียงใช้คนไม่มากนัก ก็สามารถอาราธนาท่านขึ้นจากน้ำได้โดยง่าย ทำให้ประชาชนต่างแซ่ซ่องในอภินิหารของท่าน และได้อาราธนาท่านขึ้นไปประดิษฐาน